ทำอะไรอ่ะจะทำอะไรทำอะไรอ่ะมันจุ๊บตรงนั้นมันได้สิมันต้องจุ๊บตรงไหนจุ๊บตรงไหน
ทำยังไงเข้าเข้ามาแล้วทำยังไง
ทำยังไงก่อนเร็ว อย่ามัวแต่คาน อ่อน อ่อนจุ๊บตรงไหนจุ๊บตรงไหน จุ๊บตรงไหนก่อนเร็ว ต้องต้องจุ๊บขึ้นมาจุ๊บขึ้นมาจุ๊บข้างบนนี่ขึ้นมาจุ๊บให้โดนปากนี่เร็วเร็วมาจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บขึ้นมาจุ๊บก่อน
เขินเขิน
ขึ้นมาขึ้นมาจุ๊บกันเร็ว ขึ้นมาจุ๊บกันเร็ว ขึ้นมาจุ๊บ มาจุ๊บ อ่อน อ่าน จุ๊บ ขึ้นมาจุ๊บขึ้นมา ขึ้นให้ถึง จุ๊บ
โอ้ฮักกันหลาย ไหนดูหน้าหน่อยดิ ดูหน้าหน่อยดิ
อืม จุ๊บมา
ไหนดูหน้าหน่อยดิ ขี้อ้อนอ่ะ
อืม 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 จุ๊บ
<laughs> จุบไปกับจุบขึ้น อืมอายคืนคืน
นั่งลง
อ่อนซ่า
นั่งลง นั่งเร็ว
นั่งเร็วนั่ง
นั่งนั่งลงเลยนั่งลง
ถ้าไม่นั่งไม่ต้องเล่นด้วยเลย
นั่งลงเร็วนั่ง นั่งอ่า ขอมือ ขอมือ ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งขอมือ ขอมือก่อนอีกข้างหนึ่งขอมือเออจุ๊บ อืม อืม
<laughs>
ละถ้วยละถ้วย
จักกะจี จักกะจี
ละถ้วย ละถ้วย
<laughs>
ละถ้วยละถ้วย
อื
สตาร์ทเครื่อง
ม
สตาร์ทเครื่องเกาเกา เกา เร็วเกา สตาร์ทเครื่องเร็ว ดูหน้าดูหน้า
ไหนดูหน้าฟินไหม นั่นลูกมาแล้ว
อืม จุ๊บ จุ๊บ
อ๋อนเขาไม่รักเธอแล้วนุ่น ดูดิ